สวัสดีค่ะ โค้ชพี่รัฐค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำส่งต่อ ระบบธุรกิจ oxcash เป็นระบบที่ สำหรับหลายๆคนกำลังมองหารายได้เสริมอาชีพเสริม เพื่อให้มีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งกระเป๋า ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย ก็คือใช้เงินหลักร้อยในการลงทุน เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลางรันอยู่บนบล็อกเชน เงินเข้าในระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ออกมาหาผู้ใช้ระบบทุกคน ธุรกิจ oxcash จะมีตัวขับเคลื่อนก็คือเงินดิจิตอลสกุลทอน ที อาร์ เอ็กซ์ หรือเงิน ที อาร์ เอ็กซ์ ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลก ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือที่สตังโปหรือบิตคับ เราสามารถเอาไปขาย เราก็จะได้เงินภายใน หนึ่ง นาทีหรือ สาม นาที ธุรกิจ oxcash จะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า ตะกร้า ตะกร้าที่หนึ่งจะใช้เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อยู่ที่ สองร้อย เหรียญ ตะกร้าที่สอง สี่ร้อย เหรียญ ตะกร้าที่สาม แปดร้อย เหรียญ จะเพิ่มขึ้นเท่าตัว จนถึงตะกร้าที่ สิบห้า ก็คือ สาม ล้านเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ แต่ทุกคนจะต้องสมัครเหมือนกันหมดก็คือตะกร้าที่หนึ่ง ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณหลักร้อย แต่ตอนนี้กำลังจะมีเวอร์ชั่นสองเข้ามา สำหรับคนที่ ชอบลงทุนไม่ชอบชวนใคร ก็สามารถสมัครทีเดียว ห้า ตะกร้าเลย ก็จะได้รับค่า on sale ทั่วโลก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่เข้ามานะคะ แต่มีคร่าวๆมาแล้วว่าเราจะได้รับค่า on sale เนี่ย ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคนที่สมัครเข้ามาใช้ระบบ oxcash ทั่วโลก แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์ เพราะว่าจะเข้ามาประมาณ วันที่ ยี่สิบแปด วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ก็ยัง อ่า ยังไม่ได้เข้ามานะคะ ค่ะ ก็คือเวอร์ชั่นที่สองนี้ก็จะเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่พร้อมที่จะลงทุน ไม่ชอบชวนคนก็จะมีค่า on sale ทั่วโลก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลระดับโลกที่รันอยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของ ไม่มีตัวกลาง จะมีระบบการทำงานก็คือระบบ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะที่มีการเขียนว่าจะจ่ายเงินแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชน ก็จะไม่มีใครสามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ หรือปิดระบบหนีได้ แต่สามารถเขียนโปรแกรมเพิ่มขึ้นมาก็คือเวอร์ชั่นสองที่จะเข้ามานี้ เป็นโปรแกรมที่เวอร์ชันหนึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิม และเวอร์ชันสองก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มาเพิ่มเข้ามา ก็คือให้ดีขึ้นสำหรับทางเลือกสำหรับคนที่ชอบลงทุนไม่ชอบชวนใครก็คือเวอร์ชั่นสองนี้ ก็จะเข้ามาเร็วๆนี้สำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ